สวัสดีเจ้า น้องเป็นพินเต้าทำมา
วันนี้น้อง Weingping จะมาทำผมค่ะ พูดก่อนลูก
ทำผม
โดยใช้ดังโงะ
แต่งเนาะ
วันนี้มีดังโงะอันเล็กๆ2อันนะคะ ขอบคุณค่ะน้าเอ๋กันลูก
แต่คุณทำ
น้าเอ๋ส่งมาให้นะคะน้าเอ๋เจ้า
นาเต้า
ขอบคุณเจ้า อันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน ขั้นแรกก็คือแบ่งผม มัด แกละนะคะสองข้าง น้อง Weingping ก็อ่านหนังสือนะคะ Weingping อ่านหนังสืออะไรเอ่ย
อันนั้นคือพี่เต่า
อ่านหนังสือพี่เต่า
ตะเป็ด
ไหนดูซิ ไหน พี่เต่ากับเป็ดใช่ไหม
พี่เต่าตะเป็ด
ลองเล่าดูซิเล่าให้แม่ฟังดูซิ อ่านยังไง
ไม่มีเหล้าฟัง
ไม่มีเล่าฟัง ไม่มีเล่าฟังแล้วจะเป็นอะไรคะ
จะเป็นพินตัวเอ
ปิงกูอิน
ง
ลองดูซิ ให้แม่ดูซิ อ่านให้แม่ดูซิ แล้ว
มาลาย
ม้าลายก็มี
นินนิน
ผีเสื้อหรือไม่ใช่นี่
พี่ตัว
ผีเสื้อก็มีใช่ไหม ผีเสื้อกี่ตัวลองนับดูซิ
ไม่มีไม่รู้
ไม่รู้
ไม่
ผีเสื้อมี8ตัวเลข8นะคะ
เล็บเป็ดไม่มี ไม่รู้ อันนี้
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง
เอาวาง
อะไรลูก
เอาเอา
ไม่เอาสักหน่อย ไม่ทำเบาๆ เบาๆ เห็นไหม ยิ้มด้วยค่ะ ร้องเพลงด้วยกันไหม
ร้องเพลงอะไร
ไอ้น้ำไหม ไอ้น้ำไหมคะ
ไอ้น้ำไอ้
ไอ้น้ำ ไอ้น้ำ กว่าจะเป็นละอองไอ้น้ำ กว่าจะลอยขึ้นไป ลอยขึ้นบนฟากฟ้า ในนภากว้างใหญ่
มาลอยไม่ได้ มันได้ทำไปเจ้ามามา
ก็ร้องด้วยกันเดี๋ยวมาม่าจะช่วยร้องไงคะ เธอจะลอยไปไหน
ไม่ลอย
แล้วใครพาเธอขึ้นมา
ไม่ลอย
มัดเสร็จแล้วนะคะ เอาดังโง่ อันเล็กๆสอด สอดเลย
เอาเอาเอา
สอดเสร็จแล้วก็แบ่ง แบ่งให้เท่าๆกัน แล้วก็เอามาคลุมดังโงะ ให้หมดเลยนะคะ คลุมเลยนะคะ
เป็นอะไร
เป็นดังโงะลูก Donut
เป็น Donut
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 ดังโงะ
ตาเนาะ
เอาไว้มัดผม
ผม
มัดผมของใคร
ถอนเวียนพี
ผม Weingping
แมวมาด้วยมาว่ายน้ำด้วย
เสร็จแล้วกิ๊บดำนะคะ กิ๊บสีดำ พูดก่อนกิ๊บสีดำ กิ๊บสีดำ
มี
<laughs> เสร็จแล้วผมที่เหลือนะคะ เก็บ
แต่ไปด้วยวะ แต่ไปด้วยวะ
เวลาเก็บผมอย่า ไม่ต้องเก็บหมดนะคะ ปล่อยให้เป็นหางสับปะรดนิดหน่อย หางสับปะรดนิดหน่อย
นี่ไงไปว่ายน้ำแต่ไปว่ายน้ำ
ว่ายน้ำที่ไหน
ที่อุปนี
โอเปนซี ไปว่ายกับใครคะ
มีนายด้วยมีถังน้ำมีถังน้ำ
มีทรายด้วย อุ้ย มีถังน้ำด้วย มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ
มีหมูไปด้วย
อู้
แมวไปด้วยวาวาไปด้วย
หรอคะ
อันนี้วาวาพูดกับแมวพูดกับตับไก่
พูดว่าอะไรคะนี่นะจะเป็น
พูดว่าแต่
หางสับปะรดนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วด้านนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ต่อไปอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง ยิ้มด้วย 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 ยิ้มหวานด้วย ด้านนี้ก็เอา Donut นะคะ ใส่มา
มาเรียนวันนี้
เสียงแบบนี้เดี๋ยวเราก็ไปเปิด ในคอมพิวเตอร์ มันก็จะเสียงดังนะคะ เสร็จแล้วก็ ยางรัดผมเส้นหนึ่ง เอาผมคลุมนะคะ คลุมเจ้า Donut ให้หมดเลย เห็นไหมลมอยู่ข้างนอกเห็นไหมลูก ลมทำยังไง
เรียนจำอันนี้วีผมถอนเป็นพิง
ผมของ Weingping ค่ะ
ให้พี่ยืมไหม
จ้ะ เสร็จแล้วก็เอาผมม้วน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  ม้วนม้วนม้วน ขึ้นมานะคะ หวีแต่ด้านหน้าได้นะลูกนะ ด้านหลังเนี่ยมันจะ เสีย เสร็จแล้วก็กิ๊บชุบเข้าไปเลย นี่ ทำเป็นสับปะรดนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ม้วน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 
พิงเป็นอะไร
Weingping เป็นดอเด็กค่ะ แม่เป็นอะไรคะ
แม่เป็น ทอทน
แม่เป็นทอทง ไม่ใช่ แม่เป็นยออะไรคะ ยอผู้ เสร็จแล้วค่ะ ไหนดูซิ แค่นี้ก็เสร็จแล้วหวีข้างแม่นิดหน่อย หวีข้างแม่นิดหน่อย
ให้พิงมี
ไหนหวีอยู่ไหน
ให้พิงมีท่านนะ
จ้ะ
มีเบาๆนะ
หวีเบาๆค่ะ ไม่ใช่เบาๆเบาเบา
ไง ด้า
วุดด้าใช่แล้ว
ด้าหูบ้านไหน
อยู่บ้านไปร้อย
อันนี้พา
นะคะ สวยไหม สวยค่ะ
แล้วอ่านนั่นไหนอีก
เพียงแค่5 นาทีเองนะคะ จะได้ทรงนี้ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
อ่านอันนี้ด้วยไหม
อันไหนคะ ให้แม่ดูหน่อย